เมจ๋า เม เมจ๋า อ่ะ <laughs> มานะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีกับช่วงเวลาตอนค่ำนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ นี่ เมจ๋า เม เมจ๋า เมจ๋า สวัสดีค่ะ เมจ๋า โอเค หิวยัง หิวยังครับ โอ้โห มาดูถาดน้องเมย์ถาดใหม่ของเธอครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับ เป็นถาดที่อลังการงานสร้าง <laughs> อันนี้ขนาดควานเขียวจัดไป2ตะกร้านี้แล้วครับ2ตะกร้าที่เคยกินนะครับ นี่ครับ จัดเต็มเต็มที่ครับ ใส่นี่นะครับ2ตะกร้าเมย์เดี๋ยวใจเย็นก่อนครับ <laughs> ใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นก่อน ขนาดจัด2ตะกร้าแล้วนะครับ เนี่ย ก็ยังไม่เต็มครับ 5-6 ตะกร้าเต็มนี้ก็อาจจะมาลุ้นว่าเธอจะทานหมดไหมครับ เต็มนี้ครับ เป็นจานที่แบบใหญ่มากๆ กะละมังที่แบบใหญ่มากๆครับ ก็ต้องขอบคุณผบ.ครับผบ.นำมาให้ครับ ก็จัดสรรมาให้ครับผบ.นะครับ โอ้ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวก็ควานเขียวจะให้น้องมากิน กับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ได้กะละมังใหญ่นะครับ กะละมังใบนี้ <laughs> พ่อเมย์ ฮะ พร้อมยัง เอายิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนครับ ยิ้มหวานๆสวยๆ สวยๆยิ้มหวานก่อน ยิ้ม ไหนยิ้มยังไง ยิ้ม ไหนยิ้มก่อน ยิ้มก่อน แม่ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้ม ยิ้มก่อนค่อยได้กิน ยิ้มสวยกันครับ ยิ้ม โอ้โห กล้องไม่ทันครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวจะให้กิน ถอย ถอยครับ ถอย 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 แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยวควานเขียวขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ กะละมังใบนี้ ถอย ถอย ถอยครับ เมย์ แล้วปัญหาเลยทีนี้ แล้วหนูจะหยิบส่งคืนได้ไหมเนี่ย ถ้ากินเสร็จแล้วนี่ โอ้ย งานเข้าเลย ครับ ทานเสร็จแล้วจะหยิบคืนไหวไหมเนี่ย โอ้ย นั่น คายอะไรมา เอาเมย์ คงจะหยิบคืนมาไม่ได้ครับ ส่งคืนมาไม่ได้ ถ้าท่านหนักขนาดนี้แล้ว <laughs> กะละมังใบใหญ่ เอา โอ้ เสียคนแล้ว ถ้าอย่างงี้ใบนี้เมย์เอ้ย หยิบคืนส่งมาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ก็จะดีอย่างหนึ่ง ดีตรงที่นั่นนี่ครับ แต่ก็รอดูว่าควานเขียวจะให้เธอหยิบ กินแล้วรู้จักเก็บครับ เธอจะเก็บได้ไหมครับ เพราะว่าหนักอยู่นะครับ หนักอยู่ เธอจะมีความสามารถยังไงครับ มารอลุ้นดู ถ้าหนักเกินไปควานเขียวก็จะไม่ให้เธอเก็บครับ ควานเขียวก็จะเก็บเองนะครับ โอ้ ถ้วยใบใหญ่เลยครับวันนี้ ใบใหญ่ ใบใหญ่ เป็นไงเมย์ คุ้นกับถ้วยใบใหญ่ไหมเมย์ เมย์ <laughs> อร่อยไหม ได้ถ้วยใบใหญ่ได้กิน เมย์ โอ้โห สวัสดีครับ ใบ จะกินหมดไหมเมย์ ขนาดไม่ใส่ ไม่ได้เต็ม ไม่ได้เต็มนะครับเนี่ย ทานหมดไหมเมย์ ซื้อที่ไหนครับ ก็พอดียางรถตัวเองที่มันแตกวันนั้นนะครับ คุณป้าครับ ยางรถที่เสียวันนั้นครับที่แตก ก็ทีนี้ ผบ. ครับ ผบ. แฟนควานเขียวก็เลยเอาไปให้ช่างทำให้นะครับ ก็ขอบคุณทาง ผบ. ครับที่แบ่งเบาภาระควานเขียวอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำใจของ ผบ. <laughs> ที่มีให้กับครอบครัวครับ ที่มีให้กับควานเขียว แล้วก็ทำให้น้องโมเมครับ ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ เอาให้ช่างไปทำให้นะครับ โอ้ น่ารักมากครับ ผบ. แฟนควานเขียวนะครับ ได้มา ไม่รู้ให้ช่างเท่าไหร่ควานเขียวก็ไม่ทราบนะครับ ก็ไม่ได้ถามต่อนะครับ ต้องขอบคุณมากๆ นะครับ เมจ๋า จ๋าแล้วจ๋าอีกครับ เมจ๋า เม เม เมจ๋า เมจ๋า ไม่สวย ไม่สวย สวยๆ ทำยังไงครับ สวยๆ ก็ทำกันยังไงครับ โอเคครับ สวยแล้ว ทานไปครับ อ๋อ ถ้วยใบใหญ่ <laughs> จัดไป สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีตอนช่วงเวลาค่ำๆ นะครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกับช่องโมเม แล้วก็มาส่งน้องโมเมเข้านอนครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ขอบคุณนะครับ อะไร จะหมดไหมเม ไหวไหม อ้าว หนูจะหาอะไรแคนตาลูป แคนตาลูปใกล้หมดแล้วเมย์เอ้ย แคนตาลูปเหลือ3ลูกสุดท้ายก็ยังรอปิดท้ายหนูรอปิดจ็อบฐานนี้ก่อน ฐานนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อจะให้กินแคนตาลูปตามหลัง อร่อยไหมน้องเมย์ <laughs> อร่อยครับพี่นี้ครับอร่อยครับเมย์จ๋าอร่อยไหม เมย์ เมย์ถามก่อนอร่อยไหมครับ เมย์จ๋า เมย์ อร่อยไหม อร่อยไหมถามก่อนจ๋าก่อน จ๋าก่อนอร่อยไหมครับอร่อยไหม อร่อยค่ะ ดูใบหูพลิบพลิบพลิบครับ แสดงว่าเธออร่อย ดูครับใบหูเธอ พลิบพลิบพลิบโอ้อร่อยในการกินในการทานนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับสำหรับผลไม้นะครับต่างๆนานานะครับขอบพระคุณนะครับ พุงออกเลย <laughs> ครับผมช่วงนี้ก็พุงเธอเริ่ม ออกข้างหน่อยครับช่วงนี้ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่ควานเขียวไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆนะครับ ผลไม้ต่างๆนานานะครับ อร่อยอร่อย เป็นอาหารค่ำเธอนะครับ ไหวไหมเมย์กินหมดไหมเนี่ย ฮะ ถ้วยใหญ่นะเนี่ยถ้วยเนี้ย โอ้ แอม ว่าหนูน่าจะมีความสุขในการกินนะได้ถ้วยใบใหม่ ไม่มี แต่กินแล้วรู้จักเก็บไหมเนี่ยจะเก็บไหวไหมเนี่ยถ้วยนี้เมย์ ยังคิดแล้วคิดอีกเนี่ยคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย พอควานคิดผิดแล้วคิดถูกนี่ แต่ก่อนตะกร้าเล็กหรือเป็นไอ้ถุงปุ๋ยก็กินแล้วรู้จักเก็บก็ น่ารัก แต่นี่ถ้วยใบใหญ่นี่จะเก็บให้ยังไงเมย์ โอ้กินแล้ว งานนี้ ผิดแผนเลยไหม <laughs> กินแล้วเก็บอย่างไรนี่แหละครับปัญหาควานเขียวอย่างที่บอกนะครับ ควานเขียวต้องเก็บเองนะครับในงานนี้ เดี๋ยวรอดูว่าเธอจะเก็บไหวไหม หนักนะครับถ้วยนี้ครับหนัก เดี๋ยวจะลองดูครับจะไม่บังคับนะครับจะไม่บังคับเธอแต่ก็จะลองดูให้เธอเก็บดูว่าเธอจะไหวไหมลองดูใจเธอนะครับ ทานเยอะครับทานเยอะ หนูจะหาอะไร หนูจะหาอะไร ดมแล้วดมอีกอยู่ เนาะ เออ อ้ำ นั่น เดี๋ยวเคนตาลูตบท้ายเม ถ้ากินนี้หมด เอาสักลูกหนึ่งพอ แคนตาลูป ว่าดูแล้วหน่วย จะไม่ไหวแล้วนี่ สวัสดีรอบค่ำเมจ๋า ไปเป็นกำลังใจให้ช่องพิงค่าครับผมขอบคุณนะครับคุณป้าเล็กครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอีกนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องพิงก็เก่งขึ้นมาแล้วเก่ง มีความสุขไปด้วยครับที่ควานเขียวมีส่วนร่วมได้ แนะนำน้องแล้วก็ให้วิชาความรู้ ต่างๆนานาเท่าที่ มีโอกาสที่ให้ได้ครับก็มีความสุขในการเห็นน้องแล้วก็ มีความสุขนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ไปดันน้องไปแนะนำให้น้อง ก็ควานเขียวก็ มีความสุขนะครับในการที่ไปแนะนำหรือชี้ทางให้น้องรู้จัก มี ช่องทางในการ ทำมาหากินหรือหารายได้เสริม นะให้ครอบครัวหรือเป็นกำลัง อีกช่องทางหนึ่งครับก็มีความ กระตือรือร้นหรือกระเตื้องตัวเอง ก็ ถือว่าผ่านครับถือว่า เห็นแล้วควานเขียวก็ มีความสุขไปด้วยครับในการเห็นในการให้กำลังใจ ดีใจกับน้องพิงค์ครับ ดีไม่ดีควานเขียวอาจจะไปขอคำแนะนำอนาคตข้างหน้าก็ได้ครับเพราะว่าการถ่ายคลิปน้องตัดต่อได้ใช้ได้ครับผ่านเลยครับควานเขียวยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่ตัดต่อเป็นเก่งเท่าน้องเลยครับ น้องถือว่าเก่งผ่านครับน้องพิงค์ เมจ๋า เมคนสวยสวัสดีครับเมจ๋า เม จ๋าก่อนจ๋าที่สวยครับ เมจ๋า เมจ๋า จ๋า หมดไหมไหวไหม ไหวไหมนั่น ไหวไหม ไหวไหมอ่ะเหลือไม่กี่ มันอ่ะ แต่ก่อนหนูกินเก่งนะแต่ก่อนอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้หนูเนี่ยเริ่มแบบใส่เกียร์ถอยนะเดี๋ยวนี้ ไม่มี สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ทุกๆ กำลังใจครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อย่าเพิ่งใส่เกียร์ถอยเมย์ ยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ ทานหมดแล้วอย่าลืมเก็บตะกร้า <laughs> นะเมย์ เดี๋ยวพ่อดู เนี่ย อย่าลืมเก็บถ้วยใบใหญ่ครับ ถ้วยนี้ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยครับ ดูจะให้เธอเก็บแล้วควาญเก็บก็จะป้อนแคนตาลูปตามหลังนะครับ ทานเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บนะเมย์เอ้ย เก็บไหวไหม ทานเสร็จยัง กินเสร็จยัง ยังไม่หมด เมย์ ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด ยังเหลืออีกสองสามลูกอ่ะ ยังไม่หมด เออ ทานให้หมด ทานให้หมด ดูพุง ดูท้องเธอ พุงเธอครับ โอ้โห ดูพุงเธอครับ หยิบแล้วหยิบอีกเมย์ ทานหมดก่อน เออ มาลุ้นว่าจะไปไหน จะไปไหน รอเก็บก่อนเนี่ย เออ ทานเสร็จแล้วรู้จักเก็บด้วยครับ เดี๋ยว เดี๋ยว รอลุ้นก่อนนะครับ ว่าเธอจะเก็บไหวไหม เธอจะออกอาการแบบไหนนะครับ กินแล้วรู้จักเก็บด้วยเมย์ เก็บแบบไหน ไหวไหม เอา เก็บแบบไหน เอา ไหวไหม ไหวไหม เอา ยัง ยัง ไหน ทานเสร็จแล้วทำยังไงเมย์ เมย์ รู้จักเก็บหน่อยครับ เมย์ ไหวไหมนี่ ฮะ เมย์ ทานแล้วรู้จักเก็บหน่อยครับ ทำยังไง ไหวไหม เก็บ เออ เอา ลองดู ลองดูก่อน ใช้พลังช้างน่ะ ที่มีมา เก็บ เออ เก็บ วันทูคอ เก็บ ใช้พลังตัวเองหน่อย เอา เดี๋ยวพ่อรอรับ เอา เอา ลองดู ลองดู เอา ลองดูเมย์ เอา หนูต้องไหว เอา พ่อยังเก็บได้เลย พ่อยังเอามาให้หนูได้เลย เก็บ วันทูคอ เก็บ เก็บ จุกจุก เอ้ย อุ้ย ไหวไหม <laughs> เมย์ มาลองดูอีก ลอง ต้องได้ หนูต้องได้ หนูต้องไหว เชื่อพ่อ พยายาม พยายามครับ เก็บ เยี่ยมมาก เออ อย่างนี้ก็ยังดี เก็บอีก อีกแล้ว อีก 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 มาโยนให้นะ <laughs> ป้าแยมแหละ ป้าแยมแนะนำให้โยน โอ้ เสียเด็กเลยเมย์ เมย์ <laughs> ไปแล้ว ป้าแยมน่ะสอนให้เสียเด็กเลยดิโอ้ โยนเลยลูกพ่อรอแล้ว มาเก็บมาเก็บไหมเมย์ลองดูไหมเมย์จ๋าเร็วๆมาลองดูใหม่เร็ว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  เร็วมาลองดูใหม่ก่อนเร็ว เร็วเลยไม่ลองไม่รู้เร็วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาหันหลังให้แล้ว ดันเมดัน มาเก็บใหม่เก็บใหม่ครับเก็บเร็ว หนึ่งสอง อะไรเคาะอะไรหมายความว่าไงเมย์เก็บ อะไรหมายความว่าไงเมย์ อะไรฮะเคาะหมายความว่าไง เก็บให้ก่อน ฮะเธอเก็บไม่ไหวเธอจะรู้ครับเอาเก็บให้ก่อนแล้วเอา เพิ่มอีกคนหรือให้เพิ่มอีกเมย์ เมย์ มาเก็บก่อนเร็วมาเก็บก่อนเร็วอ่ะลองดูอีกหนึ่งสองสาม เมย์ อ่ะช่วยกันหน่อยลองดูก่อนอีกสักอึดหนึ่ง เมย์จ๋า มาเก็บก่อนมาเก็บก่อนเร็วเร็ว ลองดูก่อนอ่ะเก็บ เก็บก่อนเก็บครับเก็บเก็บ ให้เก็บให้ เก็บหนึ่งสอง หนึ่งสองเก็บ ทำอะไรอย่างนั้นหนึ่งสองเก็บอึ๊บ อีกไหวแล้วเรือนิดนึงมาเก็บ เก็บไหม หนักครับมันหนักครับเก็บ หนึ่งสองอึ๊บ เอาอีกหนึ่งสอง ไหวแล้วโอ้ คือหนักครับหนักมากๆครับ หนักครับหนักจริงอยู่ครับ เราจะเก็บไม่ถนัดครับ นี่ครับคันเก็บก็จะไม่บังคับเธอ เดี๋ยวลอง ก็จะเก็บช่วยเธอครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่เก็บอย่างนี้นี่เนี่ยเห็นไหมพ่อเก็บนี่ เอาเก็บไว้ก่อน ขนาดสองมือครับ โอ้ยพอเลย เดี๋ยวจะป้อนแคนตาลูปให้หนูแล้ว เดี๋ยวตบท้ายแคนตาลูปก่อน นะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาอ้อยมาก่อน นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ได้ยินไหมเดี๋ยวก่อน ฮะ อ๋อ โอ้ ไม่ยินบอกนี่ เดี๋ยวล้างก่อน ตบท้ายแคนตาลูปนะครับ ให้เธอกินอ้อยแล้วเมื่อกี้ ทุกคำมีค่าทุกคำมีความหมายไหม ของดีมีน้อย เหลือ3ลูกสุดท้าย แพงด้วยนี่หาซื้อยากเลยเมย์เอ้ย โอ้ย ต้องอย่างนี้ครับ ของดีเราต้อง ทุกคำมีค่า ได้หลายคำอยู่ครับ อ่ะ อ้อยก่อน ห้ามคายคืน โอเค เอาเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน อ่ะ ให้เอาใจเงินเด็กได้เขาหน่อย กลืนด้วยนะห้ามคายนะครับ นี่ อย่าคายนะ ห้ามคายนะทุกคำมีค่า แคนตาลูป กลืนก่อนกลืนก่อน กลืนก่อน เดี๋ยวให้กินใหม่กลืนก่อนครับ กลืน โอเคเยี่ยมอ่ะ อ่ะ อ้ำเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลืนก่อน ไว้หนูแหละปะปล่อยปล่อย ไว้หนูแหละ กลืนก่อนครับ นี่ครับก็ ช่วงนี้ช่วงเอาใจเธอหน่อยครับ <laughs> เตะเลยมี โอ้ยแต่ละคนแต่ละท่าน เออ โอ้ ใช่ <laughs> นู่นหันหลังให้แล้ว ทำอะไรเมย์ มาอ้อนอะไร อ้อนไม่ถึงหรอก อ๋อ ขอบคุณนะครับ นั่น เมย์บอกหนูเก็บไม่ไหวคุณพ่อ <laughs> ครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ อ่ะ อ๋อ อ้าปาก อ้าปาก เมย์จ๋า จ๋าสวย จ๋าก่อนครับ เมย์จ๋า เมย์จ๋า เอา เหลือสี่คำเมย์ สี่คำสุดท้ายแล้ว ไหวไหม สี่คำสุดท้ายครับ อ้าปาก อ้าปากครับ อ้า อ้าดี อ้าปาก อ้ำ เดี๋ยว แอมเท เดี๋ยว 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 กลืนก่อน ปล่อย ปล่อย หนูกลืนก่อน หนูกลืนก่อน เดี๋ยวจะให้อีก ไม่ต้องห่วงว่าหนูไม่ได้กินหรอก นะครับ เอากลืนก่อนเร็ว สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอาเมย์ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เร็ว เหลือสามคำสุดท้ายแล้ว เร็ว เมย์จ๋า ยังไม่หมด เนี่ย ยังเหลือสามคำสุดท้าย เร็ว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  เมย์ นี่ เฉยเฉย เล่นตัวอีก <laughs> เมย์ว่าออกแรงไม่ได้ เดี๋ยวตดแตก อายเขา มานี่ก่อน มานี่ก่อน เมย์ ยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด เร็ว เนี่ยยังเหลือสามคำ เร็วเร็ว เนี่ยแคนตาลูป นี่ เห็นไหม ฮะ อ่ะ อ้าปาก อ้าปาก กินเองมา อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เอามือมา อ่ะ อ่ะ อ๋อ นั่น ตกแล้ว กินไปด้วย เช็ด เออ เช็ดดิน เออ เช็ดดิน เออ กลืนไปด้วยนะ อย่าคาย เอาอีกคำหนึ่งอ่ะ โอ้ เดี๋ยวคำสุดท้าย ป้อนแคนตาลูปสองชิ้นเลยเมย์ สุดท้ายนี่ นี่สองชิ้น กลืนก่อน กลืนก่อนครับ กลืนก่อน กลืนก่อนครับ เดี๋ยวหนูกลืนก่อน จ๋าด้วย ขอบคุณจ๋าด้วย จ๋า จ๋าก่อนครับ จ๋าสวยๆ ครับ จ๋าก่อน กลืนหรือยัง ยังไม่กลืนเลย กลืนก่อน ได้ยินไหม กลืนก่อนอะ เออ เดี๋ยวให้กินอยู่ ปล่อยก่อน เดี๋ยว อร่อยแล้วสิ กลืนก่อน กลืนก่อนครับ อย่าห้ามคายนะ ห้ามคายนะ กลืนก่อนนะ กลืนก่อน มา มากลืนยัง โอเค อ้าปากคำสุดท้ายแล้ว อ่ะ จะให้แคนตาลูปสองเลย อ้าปากใหญ่ๆ เออ อ้าปากรอ แคนตาลูปก่อน อ้อยตามหลัง เอาอีก แคนตาลูปสุดท้ายแล้ว อ้าปาก อ๋อ โอ้ โตเป็นสาวยังให้เอาใจนะหนูเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ควาญเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ ที่มาส่งน้องโมเมเข้านอนนะครับ นี่คืนแล้ว ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ควาญเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ควาญเขียวก็จะโยนหญ้าให้น้องเมย์เป็นอาหารค่ำของเธอครับ ขอบคุณนะครับ เมย์จ๋า เมย์ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ เมย์ เมย์จ๋า เมย์จ๋า ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ